พี่น่าจะเป็นอาถรรพ์แล้วล่ะกูว่า
เหี้ย เลยนะ
อ้าวเฮียทำไมต้นไม้กลับมาเหมือนเดิมวะ กูหลุดใช่ไหมเนี่ยหรือไง
ก็เราไปไกลพี่
เออไป
เอาเหรอ
นี่
ว้า
เราออกจากตัวบ้านมาแล้วก็เลยโอ้โหน้ำ
ป่ากลับมาเหมือน ในว่างๆจุดอันเนี้ย
โอเค ผม stream ละ
จุด
มา
อะไรนะพี่
จุดไฟจุดไฟอะ
จุดไฟโอเค เดี๋ยวหามีดกัน จุดไฟหน้าบ้านใช่ไหมพี่ได้ตรงประตูใช่ไหม
จุดไฟตรงประตูอะ
มึงบินไปไหนไป SE ดิบินผ่านเอาโพสไปเลย
เราก็จะมาดูพี่ต่อกันนะฮะ
ไปทางไหนนี่อัด
อืม
พี่ดูยาฆ่าเชื้อให้หน่อยดิพี่
นี่ไงพี่ ตีหนึ่งนัดเก้าผมยิงตรงเลย
ฮะ
ตีแดงแดงเหลืองป่ะที่มันติดเชื้อ
B1 B1 B1
B หรือ D พี่
ไอติดอัน
B B boy B boy
ดี
ก็นี่ไงพี่มันกำลังตรงไปนี่ไง
มึงเห็นวงแดงแดงไหม อ๋อเหรอ อ๋อโอเค
โอ้ย
S
โอ้พี่ต่อไวๆโอ้
โวยวาย
โห
เนี่ยพี่เถียงกับตัน
ที่ทำรถเอ้ยที่ทำร่วงเมื่อกี้
ไอ้เนยเอามันวิ่งกันไหนแล้ววะ
อืม
อันเนี้ย เป็นติดเลยติด
กินก่อนเม็ดเดียวพอปะวะ
สอง
แม่งเอ้ยโดนเครื่องบินเผาไปทีติดเชื้อเลยทุกแผล หายละ
<laughs>
แม่งโดนเผาไปกี่แผลวะ แม่งโดนทุกแผลเลยแม่งติดเชื้อ
เอาปืนออกไง
เออไปเอาปืนออกไปเอาของ
อย่างนี้มันยิงไม่ได้ เอียงก็พอแล้ว
นะพี่ดิเรกดูใน YouTube ก็ได้พี่ผม stream อยู่
ไม่กูจะดูดีเลยทำไมอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวบ้านทางขวาบ้านใครวะมีบ้านขวาวะอาจเห็นนะ
เอ้ยแล้วบ้านซ้ายใครอ่ะ
ขวาหรือซ้ายพี่
ดี
อ๋อ
ไม่ใช่ไม่ใช่หลังนี้ไม่ใช่หลังนี้
เนี่ยบ้าน บ้านเล็ก
มึงจะดิ่งไปทำไมแล้ว
แต่บ้านมันระวังนะบ้านมันแหลกนะ
เฮ้ยมีรถด้วยพี่หน้าบ้านอ่ะ
แล้วพี่ต่อได้แค่ด้านซ้ายบ้านใหญ่อ่ะบ้านใครไม่รู้
อ่ะบ้านมันแหลกนะระวัง
นั่นไงบ้านมันนั่นไงโผล่มาแล้ว
นั่นไงเริ่มแหลกแล้วไง
แหลกแล้วไอ้เหี้ย
อาการมาแล้วพี่แหลกแล้วพี่แหลกแล้ว
นะอ่ะดูดิไหนพี่ต่อมันต้องยิงยังไง
แหลกจริง แหลกแหลกแหลกผมขอผมแป๊บนึง
อย่างนี้เหรออย่างนี้เหรอไม่รู้
ผมขอวนก่อนผมขอวนก่อน
บ้านมันแหลกมาก
เอ โอ้ นี่คือสกายนิวรีพอร์ตนะฮะ
โอเคหายละ
ที่จริงเขาน่าจะบอกห้ามทำอย่างนั้นนะ
ต้องบินผ่านบ้านมันนะบินผ่านบ้านมันพี่จะยิงออกไปข้างหลัง
อืม
อยู่ทางไหนวะทางซ้ายโอเค
ให้ผมเอียงให้ไหม อุ้ยพี่โคตรแหลก
อ่า
แหลก
เอียงซ้ายนิดนึงก็ได้ จะบินผ่านบ้านมันไปมึงอย่า
อ่ะ
เข้ามาโอ้โหดูดิลูกยังแหลกอะไอ้เหี้ย
แหลกแหลกแหลก
<chuckles> ลูกปืนยังแหลกอะไอ้สัส
เออ
ให้บ้านมันอยู่ทางปีกซ้ายนะ เอออย่างนี้ก็ได้อย่างนี้ก็ได้
ระวังโดนปีกตัวเองพี่ต่อเออ
กลัวมากเลย ดูลูกกระสุนดิลูกกระสุนยังแหลกอ่ะ
โดนไหมล่ะพี่
ไม่รู้
ไม่รู้
<laughs> ไม่รู้หรอก
แหลกขนาดนั้นไอ้เหี้ยจะดูยังไงให้รู้วะ
จะแหลกได้ขนาดนั้น บ้านอยู่ทางไหนวะ
พอยิงไอ้ลูกกระสุนยังแบบว่าเหมือนแบบว่าจะไปดีไม่ไปดีอ่ะ
ดีนะมันเอ็นหลังอย่างเงี้ยได้หน่อยนะพี่ต่อนะ พี่ต่อยิงลงชามนะ ยิงลงชามไม่ได้ เอาว่ะสกายนิวรีพอร์ตว่ะเอาว่ะ
อุ้ย แหลกแหลกพี่แป๊บนึง
จะไปทางซ้ายหรือทางขวา
แป๊บนึงผมอย่าเพิ่งยิงนะอย่าเพิ่งยิงนะผมตั้งลำใหม่ก่อน อุ้ยแหลกแหลกบ้านที่อะไรนี่โคตรแหลก
โอ้มันยัดทุกอย่างให้แหลกอ่ะที่จริง
ก็บอกแล้วของมันเยอะ
ของมันเยอะ
ที่จริงน่าจะมีกฎห้ามทำอย่างนี้นะ
อุ้ย
ถ้าคอมแบบว่าถ้าคอมใครกากแบบโอ้โหชิบหายเลยไปไม่ได้เลย
แป๊บนึงพี่ต่อ
อย่างต้น
จะเอาทางไหน
เหมือนมันยิงเรา
บอก
มันยิงมึงอยู่นะ
อ๋อเป็นข้างหน้าไม่ได้
ค้างไปแล้วภาพกู
โอ้โห
มึงอย่าวิ่งผ่านบ้านมันตรงๆดิให้แบบอยู่ทางซ้ายหรือทางให้บ้านอยู่ทางซ้ายทางขวา
โอ้ ผมเข้าใจพี่แต่ว่าทุกครั้งที่วิ่งเข้าใกล้บ้านมันคือ
อืม โอ้ยเหี้ยแม่งมันยิงมาเมื่อกี้ไอสัตว์
ตั้งลำไม่ได้เลย
เอออยู่ทางเอออยู่อย่างเงี้ยเออฝั่งไม่ต้องลงต่ำก็ได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยทำไมต่ำวะ
อืม ไม่ต้องต่ำไม่ต้องต่ำหรอก
ระวังโดนเสยหัวแล้วต่ำอ่ะ
อืม โอ้โหดูบาเลตมา
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
โอ้ยังดูไม่รู้เลยลูกมันอยู่ตรงไหน
ใช่กูยังไม่รู้เลยลูก
เออกูรู้แล้ว
ไอ้โดน
มันจะตก
มันอยู่ตรงไหน
โอ้
เมื่อกี้เหมือนโดนเห็ดปะ
เอาใหม่ดิ อืมใช่
โหบ้านมันพี่ผมตั้งลำไม่ได้เลยกระตุกกระตุกมาก ตาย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  อะไรวะเนี่ย
เนี่ยใครจะไปเลทแตกไอ้เหี้ยแหลกขนาดนี้
โอ้ผมไม่อยากเลทเลยพี่ไม่อยากเลทเลย
เออ
มันยิงแล้วมันยิงมาแล้วมันยิง
อ้าวท่านเรวัตตาย
เอาตาย <laughs>
<laughs> เออ เออดีดีดี
มันยิงปืน taser เหรอเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย
นิดเดียวอี โอ้โหอัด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 ไออัดมึงก็
กูกลัว
ถ้าเล่นเล่นท่ายากเกิน
แหลกเนี่ยถ้าแหลกขนาดนี้กูหลุดเลยนะเนี่ย
ไอ้
เข้าไปอ่ะ
ไอ้อัดเล่นท่ายากเกินพี่ต่อกูไม่รู้จะเล็งไหนแล้ว
มัน พี่มันแหลกมันแหลกแหลกมาก ขอตั้งตัวใหม่ก่อนหูกระตุกไม่หยุดเลย
แหลกจริงแหลกจริง
ไป ตั้งลำก่อนไปตั้งลำก่อน
โอ้ยบ้านมันนี่แม่ง
โหเพิ่งยิงไป 4-5 ลูกเอง
โล่งดีเหมือนกัน เอาอะเอาอะมาแล้วมาแล้วมาแล้วปีกขวาพร้อม
ขวาใช่ไหม
มาอย่างนี้กูกลัวโดนเสยหัวมากเลย
โอเค
<laughs>
ท่านเรวัตไปแล้วหนึ่ง
โอ้โหเหี้ยแม่งอย่างแหลกไอ้สัตว์
อุ้ยยังแหลก
เหี้ยเอ้ยยิงแม่ง
โอ้โห หลุด
อุ้ยออกไปนู่นน่ะ
วงข้างนอกเลย
แล้ว
ไปต้นไม้เลยอะ
เออ
มันก็ยิงเราไม่ได้เพราะว่า เราแหลก
พี่ว่ามันแหลกไหม
เอออยู่ทางขวาเนี่ยอยู่ทางขวานี่แหละ
โอ้ยเหี้ยปวดหัวแทนว่ะ
แหลกกูก็แหลก
โอ้โหเหี้ย
อาจไปยิงว่าโอ้โห
พี่ว่ามันจะแหลกเองป่ะ
ไปต่ำเกินเดี๋ยวมันก็ยิงโดนหรอก
หรือว่ามันไม่แหลก
เหี้ยเอ้ยโดนโดนอะไรวะ
โดน หางตัวเองไหมเนี่ย
โดนหางตัวเองไอ้สัตว์ ยังบินได้ใช่ไหม
อยู่
ได้พี่แต่แหลกมาก
ได้
โคตรแหลก
กูคนหนึ่งไม่เลทเลยเฮียเป็นขนาดเนี้ย
โอ้ย เห็นหัวทิ่มแล้วกูกลัวกลัว
โอ้โห
โอ้โห อาจโอ้
อุ้ย
ยนิดเดียวเอง
เหี้ยโดนเครื่องบินตัวเองนี่แหละมึงบิน
เออ บินเลยไปเลยอาจแล้วค่อยม้วนไปม้วนไปบ้าน
เออไม่ต้องม้วนไม่ต้องม้วนบินผ่านแล้วเอียงนิดนิดก็พอแล้ว
มันม้วนไม่พี่เข้าใจแต่ว่ามันขับยากมันแหลก มันกระตุกผมจะเอียงให้พี่ทีไรแล้วมันก็กระตุก
ที่จริงอะมีต้องมีกฎห้ามทำแบบ ทำอย่างนี้
เอาทางซ้ายใช่ไหมเออทางซ้าย
กฎเยอะแต่ว่ามันไม่มีกฎทำให้แบบ
เออถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว ห้ามอยู่ปีกซ้ายโอเค
โอเคอย่างเงี้ยสวยเนี่ยอย่างเงี้ยง่ายกำลังสวยเนี่ยพี่ต่อเล็งง่ายๆหน่อย
อุ้ยเราจะส้มเป็ดเลย
อุ้ย
อืม
ติดโอเคพี่ต่อนั้นน่ะวงในอ่ะ
อืม
สกายรีพอร์ตฮะ
ทางขวาใช่ไหมได้ทางขวาได้บินผ่านไปเลยนะ
เดี๋ยวค่อยนั่นเดี๋ยวค่อยวน
โอ้โหลูกบุ๋งไปทางไหนวะโอ้โหลง
ไปไหนวะน่ะอุ้ยโดน
กลางกลาง
ลงอยู่ลงอยู่โอเค
กลางอยู่กลางกลางอยู่
แต่ว่ามันอยู่ขอบ
<coughs> ใกล้หมดยังพี่
ทางซ้ายใช่ไหม นะกูขอดูคนก่อนเออโอเคตรงนี้ โอเคบินผ่านไปบินผ่านไป บินผ่านไป อือหือนิด
อ้าว
ตายแล้วว่ะ
เดียวเอี้ยไปท่านวอดี้สลิม
เอาดิ เอาดิเอาดิ
กลับขวานะพี่กลับขวา
อ่าโอเคโอเคกลับขวา
มันไม่รู้ด้วยว่าใครยิงอ่ะ <laughs> เออ โอ้โหยังใกล้ไอ้เหี้ยมึงก็ใกล้เกินไป ไอ้เหี้ยมึงก็ใกล้เกินไปอย่า
โอเคตรงนี้โอเคโอเค
ใช่พี่เรากระตุกใช่
โคตรอย่างกระตุกอะ
อุ้ยแอดเปิดอติปะเนี่ย
เอ้ยเฮ้ยนั่นก็บิน
อัดอัดนั่นไงเรียบร้อย
ยังพี่ผมเหินขึ้นอยู่ผมเหินขึ้นอยู่
ตู้
อ๋ออ๋อ
อ้าว
โอ
ภาพกูภาพเครื่องกูไอ้เหี้ย
เค ไม่เห็นเรื่อง
เนี่ยแหละไม่ถึงไม่ชอบนั่งรถอ่ะมันเป็นอย่างเงี้ยพี่แล้วมันดูไม่รู้เรื่อง เลยนั่งรถแบบว่าเหมือนตอนนั้นใครขับว่าบางขับที่ไปเอาปูนอะได้เห็นบางแบบชนไททันไปแล้วอ่ะ
กลับขวาพี่รอเลย
โอเค
ได้หมดยังพี่กระสุน
เหลืออีก เท่าไหร่วะ 4 ลูก เดี๋ยวบ้านมันกลับขวาขอดูกันนะว่ามันอยู่ตรงไหน
ยังยิงอยู่ไหมล่ะมันเงียบเหลือเกิน
โอเค ตุ่มโอ้แต่ไม่มีคนเนี่ยตรงนั้นอ่ะไอสัตว์เอ้ย
เลิกยิงแล้วพ่อพี่ทำไมมันเงียบกันจัง
ซ้ายหรือขวา
ขวาพี่ขวายาวๆเดี๋ยวรอจอรอก่อนก็ได้พี่ เดี๋ยวผมตั้งลำให้ใหม่
เราเห็นก่อนก็ได้พี่ว่ายิง
ไม่ต้องแล้ว
แล้วจังหวะนี้
นี่เฉียดนิดเดียวไอ้สัตว์
ไอ้กลางนั่นแหละ อืม
กระตุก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 
ตกกระตุกกระตุก
เขายินดีอะไรกันวะ
โอ้
นอกบ้านก็มีพี่มีตัววิ่ง
เฮ้ยนอกบ้านเราไม่เอา
หมดแล้วเหรอพี่
โหปืน เหี้ยปืน
ยังไม่หมดยังไม่หมดยังไม่หมด จะเปลี่ยนปืนเฉยๆ
เดี๋ยวผมขอบ้างพี่ขอบ้าง
เอาเลย
เอาเครื่องบินจริงอ่ะ
กิน ว่าผมว่า
<laughs>
ต่อก็แบบเลยเหี้ย
ถ้าหมดเดี๋ยวเราก็ไปเติมกระสุนที่บ้าน
เอามีเยอะลูกโบ๊ะยังเหลืออยู่ลูกโบ๊ะยังเหลืออยู่
โอเคพี่ เดี๋ยวให้ผม
เหลืออีก 2 ลูก
นำปืนกลผมไปก่อนก็ได้พี่
ไม่มันจะไม่เห็น ขอลูกโบ๊ะ2 ลูกนี้หมดเนี่ยนะ
แต่ก่อนอื่น ไม่หายแหลกเลย
เหี้ยแม่งแบบแหลกสัตว์เลย
ว่ามันแล้ว
เอาทางซ้ายทางขวาปีกซ้ายปีกขวา
ปีกซ้ายพี่ปีกซ้าย
โอเค มันอยู่เห็ดไหนกูหาเห็ด
พอเครื่องบินมามันก็หลบนะพี่
ไม่เห็นคนว่ะ
ไม่รอก่อนก็ได้พี่รอก่อน
ไปก่อนก็ได้ไปก่อนอย่าเพิ่งยิง
มันไม่ขึ้นมันไม่ขึ้นมันไม่ขึ้น
แต่ว่าพอมันเห็นพี่บินมามันก็หลบอ่ะ
โอเค
เออเหมือนเห็นซ้ายมือเลยวะ
มันไม่ขึ้นมันไม่ขึ้นเห็ดเลยมันไม่ขึ้นเห็ดเลยตอนนี้
ไม่ขวามือดิ เห็นซ้ายหรือขวาเห็นอะไรขาวๆทำไมมันไม่เห็นกันเลยวะพี่
ผมขอไปพั
อืม
กคอมแป๊บหนึ่งพี่
หรือมันแหลก
ข
อะไรนะ
อไปพักการ์ดจอคอมแป๊บหนึ่งพี่ให้หายแหลกก่อน ดูพี่ดู
แบบ
ไม่หายเลยมาตรงนี้
ไปถ้าไกลกูหลุดแน่ตรงนั้นอ่ะ
มาตรงนี้ลื่นเลยพี่เอ้ย
อืม เหลืออีก2 ลูกมั้ง
โอ้พอจะเข้าเขตบ้านมันแหลกเลยกราบขวานะพี่
เออใช่2 ลูก แล้วก็ขวาโอเค ยังมีคนวิ่งอยู่ข้างล่าง แต่อย่ายิงมันอย่ายิงมัน ไม่นั่นยังไง
นั่นมี
ว่า
โอ้โห้
อุ ย
ท่านอัครเดช
ใช้ด้วย
ได้ไหมพี่
ท่านอัครเดช
ได้ได้ได้
สวย
ได้ได้
ให้มันตายใจว่าเราไปแล้ว
เหล็กลูกหนึ่งเหล็กลูกหนึ่ง ยังไม่โคตรแหลกเลย
เฮ้ยพี่พื้นผมตอนเนี้ยไม่ขึ้นพื้นเลยพี่ตอนเนี้ยจอผมว่า
เออกูก็ไม่ขึ้นนะตอนเนี้ยไอ้เหี้ย
เอากลับซ้ายนะพี่
ใช่โอเค
อืม
ดูก่อนมีคนไหมเออโอเคตรงนี้มี เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะโอ้โหนั่นไงมาบาเลตยิงกูเหรอไอ้เหี้ยแหลกไอ้สัส
โอ้โห
โอ้ยอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่ง
เอ้ยเขาเอา Barrett ยิงแล้วว่ะ
โอ้
โอ้หมดแล้ว
โอ้โอ้กระตุกแบบโอ้โหโอ้โห
กลับไปพี่หมดแล้ว
โอ้โห โอ้โห
ก็อยู่
โอ้โหโอ้โห
กูยังเหลือปืน
ตายตายคอมระเบิดแน่
ใครอยากจะรู้ใครเล่นบ้านมันได้ไว้เฮียคอม
ปรับทุกอย่างโลหมดเลยอัด ปรับทุกอย่างต่ำให้หมด
โอเคพี่ต่ำละ
อืม ปรับต่ำด้วยไอ้สัตว์มา มา ไม่มีลูกบุ๋งแล้วก็ปืนกลยิงมันเลย
อะไรที่โกนนี่แบบบอกเลยเป็นอะไรที่แบบแม่งสุดยอดมาก แต่แหลกที่ผายเลย ยิ่งเข้าใกล้ๆยิ่งแหลก
ยิ่งใกล้ยิ่งแหลกพี่
เครื่องบินเหลือ เครื่องบินเหลือ80%แล้วกัน80%
โอ้โห
ว่ามันหาย โอ้ยเหี้ย มันบินยังไง
กระสุนหมดแล้วพี่
เออแต่กูยังมีอยู่ไง
โอเค
บินโฉบเหมือนเดิมบินโฉบเหมือนเดิม
วนเข้า
ฝีมือระดับก๊อตพี่ยิงผมไม่โดนคอมผมแหลก
<laughs>
มึงเดี๋ยวนะไอ้เหี้ยมึงไปทางไหนของมึงวะเนี่ยอยู่เหนือบ้านมันใช่ไหม เหนือบ้านมัน
เอาจริงเขามาวนอย่างเงี้ยมันฟังเสียงอะไรก็ไม่ได้นะ
ใช่
ใช่
อุ้ย โดนนั่นน่ะ
ยิงผิด
อืม
หืม
ว่าเสียงอะไรดังกิ๊กกิ๊ก
ลงเครื่องบินนะเนี่ย
อ๋อลูกติด
หน่วย support ทางอากาศ
แม็กสุดท้ายแล้วอัด
โอเคพี่
58นัด เอาไว้ป่วนตอนนี้ป่วนตอนนี้ป่วนบ้านมัน เหี้ยกูโดนยิง เอาไอสัตว์
เรียบร้อยผิด
ไออัดตาย
เครื่องบินเครื่องตายมีเครื่องบินลงบ้านมันไหม
ตายหรือหลุด ลง กลางบ้านเลย
เรียบร้อย
มันก็เช็คชื่อได้ดิ
สวย
ฮะ
มันก็เช็คชื่อ
โอ้โหมันเช็คชื่อได้ตั้งแต่กูยิงลูกบุ๋งใส่มันแล้ว เล็ก
จ้ะ
โดดร่มไปบ้านมัน
โอ้พี่ไปจริงอะโคตรแหลก
ไม่รู้ไปแล้ว
วิแต่คุ้มไหมเมื่อกี้คุ้มเนาะ
คุ้มแล้วได้มา30ตัวคุ้มแล้ว
โดนยิงตายอ่ะอัด
ใช่
โดน Barrett เหรอ
ไม่แน่ใจอะพี่
โอ้มันเช็ค kill feed ไม่ได้ด้วย
ใช่
kill feed ไม่เปิด เอ้าสบาย
ใช่ แต่เราไปโดนยิงไงมันก็
แต่ตอนยิงขึ้นมันก็เข้า
เดี๋ยวมัน search มัน
แต่ศพกูอะแต่ศพกูมันเช็คศพกูแน่
แต่มันยิงไอ้อัดไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่แค่ยิง
เออว่ะเออใช่